มื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางของพ่อเหวนะคะพ่อเหวบอกว่าอาจารย์ให้เลขแม่นๆให้มาก่อนหางเดียวนะคะ เพิ่นบอกว่าถ้าออกตัวนี้ถ้าถูก เพิ่นขอไฟโซลาร์เซลล์นะคะ อาจารย์ขอไฟโซลาร์เซลล์ให้สองตัวแม่นๆหางเดียวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ถ้าต้นมันเพิ่นต้นนี้ยังเนาะถ้าออกดอกจะมีโชคที่นี่บ่ได้ออกง่ายๆนะนี่พ่อ
งาสร้างงาสร้าง
แม่นแม่น สองช่อเลยเนี่ย ไม่คิดไปใส่
เราอันเป็นข้าบอกตัวก็ตัวกำลังดอก
ค่ะต้นเพิ่นบอกว่าต้นงาช้างต้นอันนี้ออกดอกนนทิยาเคยเห็นบ้านแม่เพ็ญออกแม่เพ็ญถูกเลขสามตัว นะคะ เราจะถามพ่อเวนำกันเพิ่นได้เลขบ่นะคะ
ใครอยู่ไปถึงวันนี้ว่า โอ้หลายท่านบ่คือว่าหันเงิน บ่เป็น โรงงานก็บ่อิสระอันเอาง่ายทำงานเต็มที่บ่เงิน
เพิ่นเว้าเรื่องลูกสาวเพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นฝากมอเตอร์ไซค์ไปให้ลูกเพิ่น หนูเห็นต้นนั้นดอกไม้ต้นงาช้างพ่อออกดอก ที่หนูไปตั้งกล้องนี่บ่แม่นหยังหนูเคยเห็นอยู่บ้านอาเพ็ญ
เออ
อยู่บ้านอาเพ็ญออกดอก ปีนั้นของเพิ่นออกดอกเพิ่นถือเลขสามโตวตรงๆพ่อฝันบ่ฝันได้สามโตวบ่
เออ โอ้ยบ่ยอันเอาง่ายว่าหัน
ถามเจ้าของบ้านนี่แหละคันต้นอันนี้ออกดอกมันบ่ได้ออกง่ายๆถ้าเฮียนใดปลูกออกดอกมันมีโชคนะ
บ่ เจ้าฟังว่าหันก็ฝันได้อยู่ฝันว่าอัน
โค้งสุดท้ายบ่
สุดท้ายโค้งสุดท้ายว่าถึงวันนี้ก็บ่มาเชื่อ
คือบ่ไลน์บอกหนู
ใบยายจิก็มีอันลายไว้ซั่น
อืม
บาดนี้ฝันว่าอัน หยังก็งูติ
ค่ะ
เงินละ10ตัวลงหัน
จ้า
เออ มันละ10ตัวลงหันตกออกงูมีแต่งูน้อยหลายหลาย เป็นเงินเหรียญ 10งูเจ็ดมันคือว่าเนาะ
อืมจ้า เออมันออก06
เออ
มันออก706
เออ เลขข้างหน้าเลข3 6 6ตัวเลย
จำบ่ได้
<laughs>
สามตัวหน้าบ่
อ่า
สามตัวหน้ามันออก เดี๋ยวเด้อ สามตัวหน้ามันออก694กับ347
นี่
สามตัวหลังมันออก288กับ765สามตัวหลังมันมีสามตัวหน้าสามตัวหลัง
แม่น
แล้วงวดนี้บ่ทันฝันแม่นบ่
บ่ละฝัน
แล้วอาจารย์ว่าจั่งใดงวดนี้เพิ่นให้มาไป
อาจารย์เพิ่นก็ว่า เพิ่นว่าให้ อ่านตัวเดียวก่อนซั่น ให้สองตัวก่อน
อ๋อให้สองตัวก่อน
เออ
ให้คู่เดียวก่อน
ให้คู่เดียวก่อน
ให้เลขสองตัวมา
ให้เลขสองตัวก่อน
อยากได้แต่สองตัวแม่นๆน่ะนะ
เออจังว่าเพิ่นว่างวดนี้แม่นซะเพิ่นว่าซั่น
งวดนี้แม่น
เออ แม่น
โอ้ยว่า
เพิ่นอยากได้อัน ไฟติดอันของเพิ่น
อยากได้หยังเกาะ
อยากได้ไฟ
อยากได้ไฟติดบ้านเพิ่น
เออ อันโซลาร์เซลล์เห็นไหม
อ๋อเพิ่นอยากได้โซลาร์เซลล์
เออ มันบ่ยากดอกแต่แท้ซั่นดอก
บ่ยากเด้ว่าแต่เลขเขาให้สองตัวแม่นๆเนี่ยให้เลยโซลาร์เซลล์นี่ <chuckles>
เอาจังว่า <chuckles> เออจังว่าเออนั่นล่ะ เพิ่นว่า10หลอนๆซัด
แม่10หล่อนๆผู้ขาเคยเห็นแต่เลขลาว <laughs>
<laughs> โอ้จักลำหันเนาะ
ให้สองตัวแม่นๆถ้าถูกมาซื้อไฟโซลาร์เซลล์ให้
เออ แม่น
เพิ่นบอกว่า10หล่อนๆนี่เพิ่นบอกว่าบนหรือล่างพ่อ
เพิ่นว่าล่างซั่น
เน้นล่าง
อันนั้นล่างซั่น
แต่ว่า FC ก็ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อ10หล่อนๆนี่พี่น้องวงให้เลย
<chuckles> เอาจังว่าก็บ่มักดอกนี่เพิ่นหาว่าจั่งซั้นเนาะ <laughs> เออหางเดียว
หางเดียวเลยแม่นบ่ แม่พี่น้อง
อืม
ข่อยบ่มักข่อยก็สิซื้อได้อเลข10นี่ <laughs> มันหางเดียว เขียนว่าไปกลับบนล่างก่อนเนาะเพื่อเขาเจ้าตรงเกินไป
อา
ไปกลับบนล่าง แต่ว่าอาจารย์เน้นล่าง
แม่น
เอา เสียอธิบายเด้อวันนี้ FC เด้อ อาจารย์ฝากมาอาจารย์เพิ่นอยากได้โซลาร์เซลล์เพิ่นบอกว่าเอาให้สองโตแม่นๆ10หลอนๆคือ10นะคะเลขภาษาลาว10หลอนๆแต่ภาษาไทยมันจะเป็นเลข10
10
นนทิยาก็เลยเขียนกำกับว่าไปกลับบนล่างแต่ว่าอาจารย์เพิ่นเน้นล่างพี่น้อง FC เอาให้ได้เด้อค่ะคันถูกก็โชคดีก็มาซอยกันซื้อไฟโซลาร์เซลล์ให้อาจารย์เพิ่นบอกว่าบ้านเพิ่นบ่มีไฟ
นะ
นะคะ เพิ่นอยากได้บ้านเพิ่นอยู่ไร่อยู่นาเพิ่นอยากมีไฟโซลาร์เซลล์นะคะ10หางเดียวแนวทางของพ่อเวนี่ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะบางครั้งก็มาลาวเต็มๆบางครั้งก็มาไทยตรงๆนะคะ เลขหางเดียวสามารถซื้อได้ทั้งไทยทั้งลาววันนี้เรามาสัมภาษณ์วันอะไรน้องนุ่น วัน
นั่นนะครับ
อังคารเนาะถ้าซื้อลาวนี่ก็สามารถตามได้วันพุธวันศุกร์เนาะเลขหางเดียวเพื่อ FC โชคดีจะได้มาช่วยกันซื้อไฟโซลาร์เซลล์ให้อาจารย์เพิ่นนะคะ ส่วนพ่อเวนี่ยังบ่ทันฝันแม่นบ่
บ่ทันละฝัน
ถ้าฝันใกล้ๆมื้อ
ใกล้ๆมื้อจังมาใกล้ดอก
เพราะว่าพ่อว่าโทรศัพท์พ่อบ่มีเงินเนาะเดี๋ยวหนูต้องมาถามเอาเนาะ
แม่น อืม
ส่วนมากหนูมาแต่คลิปเดียวโค้งสุดท้ายบ่ค่อยมา
เออ มันมาบ่หันก็สิถูกอยู่เด้บ่หันเห็นมาบ่หันก็
ค่ะแล้วแม่กิ๊ดถูกบ่06 กับ16
เข้าเด้ บ่ ฮะ
มันออก06กับ16แม่จิตถูกบ่
บ่ <chuckles>
ห
เราบ่ซื้อเด้อมัน
นูบ่แนมเห็นงัวเด้หนูเห็นอัน
ต้นไม้มันบัง
นั้นมันบังของหนูเข้าใจว่าพ่อนอนนา
เออ บ่ <coughs> บ่ว่าง่ายงัวได้ลูกเพิ่นสิได้นอนนา
อ๋อมันบ่ทันออกลูก
แต่ บ่เกิน2มื้อดอกหวะ
ฮะ
บ่เกิน2มื้อ
เอ้า
เว้าอยู่เว้านี่ใกล้ออกแล้วแม่นบ่
ใกล้แล้ว
อ้าวจะได้โชคใหญ่สัตว์สี่เท้าตัวนี้ <laughs> เว้ยพี่น้องดอกไม้เพิ่นออกดอกมันมี
อืม <chuckles> อา <chuckles>
จั่งใดอยู่เด้อนนทิยาลงรถมาเห็นดอก ดอกง่าสร้างมันบ่พ่อ
ดอกงาช้าง
ดอกง่าสร้างพ่อเหวออกดอกนนทิยาคิดเห็นแต่บ้านแม่เพ็ญบ้านแม่เพ็ญออกดอกแม่เพ็ญถูกเลข
อืม
700ถูกเลข3โต
อา
นนทิยาก็เลยว่าบ่แน่พ่อเหวอาจ จะถูก2โตคือ10
<laughs> เอาจังว่า
แต่ว่าพ่อเหวบ่เพิ่นบ่ซื้อดอก
เออ
ส่วนมากเพิ่นจะเอาแนวทางมาแบ่งปัน FC เนาะให้ FC ซื้อถ้า FC โชคดีเพิ่นก็แบ่งปันพ่อเหวคือเก่า
ครับ
นะคะ เลข หนูลงรถมาหนูว่าต้องได้เลข3โตนำ น้องนุ่นว่าดอกไม้เพิ่นออกดอกแม่ก็ถามเพิ่นติเพิ่นได้เลข3โตบ่เพื่อถูกคืออาเพ็ญว่าซั่น
<laughs>
บัดลงมาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นได้แค่2โตพี่น้องอาจารย์ให้มานะคะหางเดียว10หลอนๆภาษาลาว10หลอนๆนี่ภาษาไทยจะเป็น10นะคะเพิ่นบอกว่าเน้นล่าง แต่ว่า FC ก็อย่าตรงเกินไปเด้อพี่น้องเลขหางเดียวเฮาสามารถซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างกลับด้วยนะคะ นนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนัก
หาวันศีลหาเพิ่นให้ใหม่
บ่ค่ะ
เออวันหาเพิ่นวันศีลเพิ่น
เพิ่นบอกว่าเอา2โตไปก่อน
สองตัวไปก่อน
เพิ่นว่า2โตแม่นๆเพิ่นว่าจั่งซี้บ่พ่อ
เออ สองตัวแม่นๆแต่เพิ่นว่าซั่น
เออเพิ่นก็เว้าแปลกเนาะ
เออ
งวดนี้เพิ่นมาแปลกเนาะให้2 โตแม่นๆถ้าถูกนี่ขอไฟโซลาร์เซลล์
แม่น ครับ
บ้านเพิ่นอยู่นาบ่มีไฟเนาะ แปลกอยู่เดะ
ว่าจะใส่อัน จักพันนั้นแหละเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
พ่อได้ใส่กุ้งบ่เดี๋ยวนี้อากาศหนาว
ใส่อันเพิ่นอันผู้อัน ลุงใส่เพิ่นได้มีตัวใหญ่อยู่ อืมบ่ได้ใส่จักเทื่อมันยาก
หนาวพร้อมเนาะพ่อเนาะหนาว
บ่แม่นมันหนาวมัน ยากนำหดบักพริกยามมื้อเช้าก็ว่าง่าย
ทั้งปลูกพริก
ปลูกข้าวโพดแหน่
ทั้งปลูกข้าวโพดทั้งปลูกพริกทั้งเลี้ยงวัวเนาะ
เออ เออ ปลูก
เฮ็ดตั้งหลายอย่าง
ข้าวโพดหลายปีนี้
ตั้งหลายอย่างยังบ่รวยเนาะพ่อเนาะ
เออแม่น <chuckles>
นนทิยามาสัมภาษณ์พ่อเหวตั้งแต่ปีพ.ศ. 64เนาะจนป่านนี้ก็อยู่ใช้ชีวิต บ้านๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อเอาข้าวโพดไปปลูกขายอยู่ไสคะ
เป็นคน
ปลูกขายนำบ้านนี่แหล้ว
ขายนำบ้าน ขายนำบ้านขาย
อ๋อเป็นต้มแม่นบ่คะ
เออ ต้ม
รับ
ต้มแล้วก็ เป็น
เขาเจ้า
ขะ
ถุง
มารับ
บ่
เขาเจ้าบ่ได้รับไปขายตลาดส่งข่าวบ่พ่อ
บ่มันให้นั่นหลายเราก็เอาไปขายขายนำบ้านแหน่เป็นถุง
อ๋อขายอยู่นำบ้านเป็นถุง อืม
เพิ่นก็ใช้
ข้าวโพด
ต้มเอา
ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง
ต้ม
เออ
ค่ะ อ้าวขอบคุณพ่อเหวหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อเหวนะคะ10หางเดียว10หางเดียวพี่น้องกลับนำเด้อ
ครับโชคดี FC
หน้าไม่กิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มึง ผู้มะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย สุดยอดอีหลีดกคักแต่มันเอาอีหยังฉีดฮอร์โมนอีหยังนอน คนมือเย็น
เขือเทศก็นี่
โอ้สุดยอดอีหลี
มันจนต้นมันจะบ่ยืนพื้นไหมจ๊ะ
มันยืนบ่ได้มันหนักลูกมันพากันนอนเลย
มันหนักลูกมัน
โอ้เต็มเลย
มันนอน
เพิ่นว่าเพิ่นเว้นมือรดน้ำเนาะรดน้ำเว้นมือ
ไปหมกเนาะ ป้าด
ดกคักดกแน่
โอ้สะออน
ขาวอากลากอยู่บ่ทันสุกซื่อๆเด้นี่แป้ง
เพิ่นเก็บซุมื้อเพิ่นวะ
โอ้เพิ่นเก็บหน่วยสุกไปขาย
แม่นจ้ะเพิ่นเก็บงาน โอ้หอดผุนป้าด
ปลูกได้งามคักเนาะ
เป็นสุดยอดเลย
ลูกเต็มเลย
มงคลสุดๆเลย ป้าสะออนก็จะปลูกได้ปลูกดีเลย
พันธุ์ใดเนี่ย
พันธุ์ยังบ่รู้นำเด้อนี่ก็บ่รู้พันธุ์พี่น้องเอ้ยบ่รู้เด้อ
เขือเทศ พริก ข้าวโพด ต้นหอม
ถ้ามันแดงมันสิงามกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ
แม่นลูกแดงเพิ่นเก็บไปขายแล้วเหลือแต่ลูกขาว
ขาว ขายสูงเลย